อ่ะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้อง สุหม่องสุบ่อน ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะ เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นมาเบิ่ง
เอาตัวนี้ออกมา ออกมา
ตัดตัวนี้ได้
ตัดดึงมันออกบ่
ตัดตัวนี้นี่ ตัดประมาณนี้ ตัดตัวนี้นะ กวบปุ๊บแล้วก็ แถวตัวนี้มันสิมาแล้วตกก็ก่อชนกับอันนี้เลยนี่ เข้าใจบ่ แบบนี้เลยนี่
เต็งเลย
อยู่หม่องใดเลย ให้มันสึก
ให้มันสึกมานี่เลย แล้วก็ต่อมาไว้แล้วก็
สองอัน 2 เมตร
ใส่ของงอหนึ่ง
ฮะ
ของงอ
เมตรเดียวติ
ของงอสองอันแม่น
แต่มันห่างจากฝาประมาณ 80 เซนประมาณ
ตัวนั้นเห็นบ่ตัวนั้นอะ
บ่ละวะ บ่ได้เห็นละวะ
มีแต่เดียวนี่นะ
เพราะว่าอันมันอยู่นอกบ่
มันเป็นมีคานน่ะ ซุมเจ้าก็ก่อเอาสำห้องน้ำจุด
นี่มันต่อคาน
เออ 2 เมตร
ใช่ห้องน้ำบ่นี่ฮะ
เอาอาบน้ำ
ขี่พุ่นก็ได้ ขี่พี่ก็ได้ เฮ็ดครัว
ได้แหละ เมื่อสองอัน
ซื้อไว้
ถึงเรื่องกลุ่มเดียวพอสองอัน สองนี่มันบ่ได้แล้ว อันนี้พอแล้วเนาะ มันบ่หลายสี่ห้าคน
เออ เพื่อแขกคนมาหั้นแหละ เฮ็ดกะ เฮ็ดหลายห้องก็แขกคนมา
เฮ็ดอยู่นอกอีกจักห้องหนึ่งอยู่นอก
นั่นแหละ เฮ็ดอยู่นอกห้องหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวใจห้องนี้จะได้นอนได้
ต่อเอาไว้แล้วก็เฮ็ดอีกก็ได้เป็นหยัง
เนาะ
ไปอีกสามเสาลงยิงไปฮอดพุ่น แล้วก็เฮ็ดห้องน้ำอยู่เนาะ
เอาไปอยู่
อีก
ว่าบ่ มันเจาะก็บ่ได้เจาะไอ้หลังบ้านก็กว้างเนาะ มาเฮ็ดนี่กะ
6 เมตร นี่หุ่นนี่กว้างเนาะ
โอ้ ยังบ่ได้หลาย
เฮ็ดบ่อนจอดรถ
รถจอดอยู่ไหนนี่แหละ แหงว่าเจ้าดินมาถมนี่ 10 รถ เขาแล้วว่าให้เขาก่อก่อน
เออ คน
ให้มันแข็งก่อนจะพัง
ถอกคาน
คานหักใส่ก่อน
ไม่ มันก็ฟ้าเองที่
ฮะ
ก็ฟ้า
เออ เฮ็ดเอวมันแหละ คันมีตัวเก่าก็เอาตัวเก่าก็ได้ ก็ว่ามีของญาติพี่น้อง
ไม้แป้นหะบ่
ทางมุดเรื่องเงิน
บ่มีบ่ในขางนะ หามึงดูนะ
บ่ดอกมัน
ทางมุดอยู่ว่ะ ไม้แป้นนะ
เออ เดี๋ยวถามให้
เขาคานก็
มีของญาติพี่น้องมาใช้ก็ได้เป็นหยัง
นั่นน่ะ 30 แผ่น
คือเป็นล้านหนึ่งนะ 850,000 เลย
บ่ได้ ถามหมดเลยจะแปล
จะถามเบิ่งนะ
จะซื้อได้ล้านหนึ่ง แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้า ไม่ได้โอ้โหแม่งนะ70-80
เห็นแน่นๆเด้อ ฟ้าน้ำจะเอาลงมีน้ำก้อนอยู่บ่ มีน้ำเย็นอยู่บ่ เออบ่มีบ่ เดี๋ยวจะไปซื้อให้ มีน้ำเย็น ฮะ ฮะ ยังก็ ซื้อเป๊ปซี่บ่ พี่น้องกำลังกอดกัน เออ ว่าบ่กว้างก็กว้างนะพี่น้องหลังบ้านก็ ไปซื้อน้ำกินก่อนพี่น้อง ซื้อเป๊ปซี่แล้วก็สิซื้อน้ำเป๊ปซี่แล้วก็น้ำก้อนเนาะ เพิ่นกินพอมีแฮง ได้เป๊ปซี่กับน้ำก้อนสองถุงพี่น้องซื้อมาให้เพิ่น จอกมีแล้วป่า แล้วไว้ดอกหลายคน แม่นี่ก็แล้วแล้วเนาะเนี่ย
จะได้หมดลงแล้ว
ยังบ่ได้ไป
ไม่ก็พาให้ใส่
เอออยู่ที่ เรื่อง
ให้แม่โทรหาสวัสดิ์ดู
เทหอบเลยเอาดินเขาจัง เทคานกลาง
เขาว่าสิเอากระเบื้องมาส่งคือยังบ่เห็นอยู่
สั่งมาใหม่ สั่งแล้วมาโลดแล้ว
บ่ฮับซ้ำ อ่ะ พี่น้อง อัน ก่อเนาะ แม่เราบ่ฮับ
มันสร้างเฮือนหลังหนึ่ง
ส่ำเฮือนหลังหนึ่งแล้วเนาะ
เฮือนหลังหนึ่ง ปกติเงินค่าจ้างเงินมันเป็นรายแรก แล้วค่อยหาเป็นครับ 13 หรือ 14 ล้าน เพิ่นยังไง เออ หลังมันก็ยัง 5-6 ล้านแล้ว หลัง
แม่นบ่
6 ล้าน เอาโต 1 ล้าน
โทรหาเราบ่ฮับแม่ ไปเบิ่งเราบ่ แล้วไผสิไปขุดเอาบัดนี้ เออ เดี๋ยวไปถามมันก่อน อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็เอาดินมาถอกนะพี่น้องเนาะ ปลาน้ำมันคือออกปะ 10 รถนี่พอบ่ 10 รถพี่น้อง จะสิพอหรือบ่พอ บ่พอก็เอาเพิ่มอีกนะพี่น้องเนาะ ລົດຄັນທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຢູ່ດອກຕິລະ 10 ລົດ. 10 ລົດນີ້ພໍບໍ່ເຈົ້າວ່າ? ຮະ? ເຫຼືອເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຈັກໜ້ອຍກະເບື້ອງມານະພຽງເນາະ ອັນນີ້ລົດທີສອງ ໄມ້ຄ້ຳສາຍໄຟ. ລາວກໍຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ເລັ່ງເນາະ ໃຈເຢັນ. ມາອີກຄັນນະແພງເນາະ ສີ່ລົດແລ້ວຕິອັນນີ້. ເຮົາຊິຈັບໃຫ້ ຈັບບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ລົ້ມໃສ່ຫົວບໍ່?
บ่ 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 แม่ว่าให้มันอันนั้นเด้ ให้มันถมคันไดขั้นที่สองนะ
เออ เข้าใจ ครับ มันค่าซื่อๆ ดอก มันบอกเขาเลย ขั้นที่สองผมคือพักเดียวกัน
สามรถบ่ โอ้ 10 รถนะกาใหม่ 10 รถนะเพียงเนาะ ทางกำลังก่อ ว่าเสร็จห้องน้ำบ่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย เป็นวางแผนไว้ สิได้เกต รถมาเกตแล้วพี่น้องเอ้ย ไวเนาะ ใกล้ๆ นี่บ่ สายไฟเด้อสปา ດອກໄຟ ສາຍໄຟ ສາຍໄຟ ຕົ້ນໝາກເລັ່ນສາວແພງ ເດ້ລະມາແລ້ວ ເດ້ລະມາແລ້ວ. ມັນບໍ່ມີລະຫວາ ຈັກໄດ້ເວົ້າເລີຍ. ລາວເບິ່ງຢູ່. ຫຍັງ?
หมากเล่น เห็นจักหมาก อีหยัง
เบิดตัวนี้นะใส่เลยเหรอวะ
ใส่โลด หารถบ่ปะ หากะหาบ่ ก็สี่รถพี่น้องเอ้ย ก็สิเต็ม จังได๋กระเบื้องก็มาอีกแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้อง สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันแล้วสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพี่น้อง FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสาวแพง โดยที่บ่ข้ามโฆษณา พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไปก่อนพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้า